สวัสดีครับ นี่คือลองเชื่อดูพอดแคสต์สิ่งที่เรากำลังจะมาพูดเป็นเรื่องอาจจะดูงมงาย แต่เราจะพูดให้คุณได้มีความเข้าใจ และไม่ใช่เรื่องงมงายอีกต่อไปครับ
พี่ทีครับพี่ทีเคยโดนหมอดูหลอกไหมพี่
โอ้โหถ้าถามว่าเคยโดนหมอดูหลอกไหมเป็นเรื่องที่ต้องถามว่าใครไม่เคยดีกว่าคนที่เป็นสายดูดวงแบบนี้โดนอยู่แล้วโดยเฉพาะครับคุณแม่ครับคุณแม่ผมนะครับพาผมไปตั้งแต่เด็กโหดที่สุดคือเคยเกือบจะถูกตุ๋ยเพราะแม่พาไปนั่นแหละ
ยังไงพี่ยังไง
ตอนนั้นเป็นตอนเด็กแล้วกันก็คือเจอหมอดูคนนึงแบบก็แนะนำผ่านญาติๆมาเราไปดูเขาก็บอกว่าเราเป็นดวงดาวราชาหนีมาเกิดนะตอนนั้นเป็นเด็กก็ question mark ถ้ากูเป็นดวงดาวราชากูจะหนีมาเกิดทำไมวะตอนขณะดูก็จับมือไปแล้วก็มือก็ถูถูถูแบบโอ้ถูไปหลายสิบรอบเลยใช้คำว่าหลายสิบเลยนะไม่ใช่20 30กูบอกมากกว่านั้นอะแล้วเขาก็พูดทำนองว่าดวงจะอายุสั้นเพราะฉะนั้นจะต้องไปเข้าพิธีกับเขาไม่งั้นจะอายุไม่ถึง20หรือถ้าหลุดก็จะไปตายที่ตอน40
เราต้องเข้าพิธียังไงอะพี่
พิธีก็ผมก็ถามว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าต้องไปสักเขาบอกว่าคุณจะต้องรักษาแค่หัวตัวเองแต่ที่เหลือเขาจะเป็นรักษาให้ก็คือเขาจะสักให้ตรงนี้จนถึงปลายเท้าบอกสักทุกส่วนแบบเหมือนสักน้ำมันก็คงไม่มีรอยอะไรหรอกแต่ประเด็นคือตอนนั้นเป็นเด็กก็ถามเลยว่าสักทั้งตัวแล้วสักที่ไหนครับสถานที่สักในห้องต้องอยู่กัน2คนกูแบบฮะ <laughs> ตอนนั้นเป็นเด็กแล้วกลับบ้านไปบอกพ่อว่าไม่ไปคือไม่รู้หรอกไม่รู้มันจริงไม่จริงไม่รู้ว่าจะต้องตายไหมแต่ก็บอกไม่ไป
ณเวลานั้นที่เหตุผลที่ในหัวที่บอกว่าไม่ไปอ่ะมันคืออะไร
มันแปลก
มันแปลกยังไงอะพี่
เอ้าต่อให้ทายดวงกูแม่นเห็นอะไรนู่นนั่นบอกเนี่ยคุณผมมีเขียนตำราทิ้งไหมคุณมีไฝบริเวณนั้นบริเวณนี้ไหมมันมีตามตำราที่เขาเขียนออกมาคือมันอาจจะดู make sense มันอาจจะจริงก็ได้แต่คือ ไม่ใช่แล้วให้ผู้ชายมานั่งแก้ผ้าอยู่ในห้องมาสักทั้งตัวตอนนั้นก็เลยไม่เอารู้เลยว่าอย่างนั้นน่ะเรียกว่าหลอก
แล้วอย่างพวกที่เป็นร่างทรงแบบว่ามีประทับร่างจะดูดวงรอร่างมาทรงก่อนนะอย่างเงี้ยพี่ทีเชื่อไหม
ร่างทรงเหรอเราไม่เคยเห็นกับตาแต่ถ้าจากครูบาอาจารย์จากคนที่เรานับถือเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนฉลาดคนหนึ่งแล้วเขาเชื่อ อย่างเงี้ยเจอหลายคน ก็เลยทำให้ไม่ลบหลู่เรื่องของ ญาณวิเศษอะไรต่างๆผมไม่รู้ว่าร่างทรงมีจริงไหมคือการันตี 100% ไม่ได้ในความรู้สึกผม
ไม่ได้ลบหลู่ใช่ไหมว่ามันไม่มี
คือเราอยู่ใกล้ๆกับหมอดูเยอะเราอยู่ใกล้กับคนบ้าองค์ทรงเจ้าคนมีพลังมีญาณแม้แต่อาจารย์นิติกิจเองเขาก็เป็นคนลางสังหรณ์แม่นจนเขาก็เหมือนเขาจะเห็นอะไรแต่เขาเป็นคนไม่พูดเรื่องพวกนี้เพราะเขาก็พูดว่ามันมีโอกาสผิดอะแต่ถามว่าผมไม่มีจะให้ผมมาหน้าด้านพูดมันมีเอาอะไรมาพิสูจน์ล่ะพิสูจน์ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นจะไม่พาคนไปงมงายเอาเป็นว่าคุณอยากรู้คุณก็ไปศึกษาแต่แน่นอนว่าอาชีพนี้ไม่ต้องเป็นร่างทรงอย่างผมรู้ในวงการหมอดูผมการันตีได้ว่ามิจฉาชีพเยอะแล้วกัน
ถ้าในวงการหมอดูอย่างเงี้ยกลโกงของหมอดูอะพี่มันมีกี่แบบ
กลโกงหมอดูมีเยอะนะเอาจริงๆเยอะมากบางคนก็เป็นออกแนวร่างทรง บางคนก็เป็นหมอดูเชิงความรู้เยอะเนาะแต่ว่ารู้จริงรู้เยอะแต่ซีซัวเพื่อเอาเงินคนเยอะๆมันก็มีพวกนี้ผมก็นับรวมอยู่ในกลุ่มมิจฉาชีพด้วยถ้าผมเจอ sample ง่ายๆเลยในวงการเบอร์เนี่ยก็จะมีประเภทที่อุปโลกเลขอะไรขึ้นมาซึ่งเราก็ต้องรู้เนาะในวงการเบอร์คือเบอร์มันมีเป็นล้านๆนะการจะพูดให้เลขหนึ่งขึ้นมาแพงได้ภายในเวลาอันสั้นมันไม่มี เป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะมันไม่ได้มีล้าน2ล้านมันมีเป็น10ล้านหมายเลขเวลาคุณพิเศษขึ้นมาได้สักคู่หนึ่งอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ทำให้เขาลักไก่ขายแพงๆเอากำไรได้เยอะๆหลายๆคนนะใช้โหราศาสตร์วันเดือนปีเกิดที่เก็บสถิติมาไม่ต่ำกว่า 2-3 พันปีมาแล้วเนี่ยแม่น ทายใครก็แม่นแต่อย่าลืมสิว่าศาสตร์เหล่านั้นไม่มีหลักเบอร์ที่เลือกมาเป็นเบอร์ที่ตลาดไม่ได้เล่นอ่ะมันไม่มีการเก็บตุนเพราะฉะนั้นเบอร์ไม่มีต้นทุนแล้วก็มาขายกันเป็นหมื่น 20,000 30,000 50,000 แสนหนึ่งมันก็แปลกสำหรับผมแล้วอย่าลืมนะว่าศาสตร์วันเดือนปีเกิดอ่ะอย่างหลักทักษะคนพูดถึงบ่อยที่สุดนะผมก็ต้องย้ำเสมอเพราะมีคนถามผมทุกวันฉันเกิดวันจันทร์ห้ามเลขอะไรนู่นนี่นั่นคือตำราโบราณมันไม่มีในเบอร์โทรศัพท์คนโบราณไม่ได้เก็บค่าสถิติชนกัน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องวันจันทร์อังคารพุธห้ามใช้เลขนู้นนี้นั้นเนี่ย ผมถามว่าเอามาทำนายให้มันแม่นก่อนไหมหรืออย่างหลักทักษะย้อนกลับมาพูดหลักทักษะนิดนึงหลักทักษะบอกเลขกาลกินีห้ามใช้แต่กาลกินีในบางกรณีทายเรื่องดีได้คือผมไม่รู้ไงผมก็เลยลองไปเรียนดูแล้วอย่าลืมนะว่ากาลกินีหรือตำแหน่งอะไรพวกนี้มันเอาไว้สำหรับการแทนความหมายว่าถ้ามีเลข7อยู่ในตำแหน่งกาลกินีสมมุตินะมันจะมีความหมายแบบนั้นแบบนี้แต่มันไม่ได้บอกว่าเลขกาลกินีเป็นเลข7สำหรับดวงเรานะอีกข้อที่ผมสังเกตคือถ้ากาลกินีห้ามใช้วินาศอริมรณะเอามาด้วยเด็แต่ถ้าเกิดเบอร์ที่เราใช้กันหลักๆอยู่10ตัวแล้วปกติศูนย์เขาจะไม่เอาใช้ได้แค่9ตัวเนี่ยปรากฏโดนหักไป4เหลือ5ตัวเบอร์มันหายาก get ยังเพราะฉะนั้นผมพูดในฐานะที่ผมเป็นคนที่ศึกษาระดับหนึ่งแล้วเป็นพ่อค้าหากวันหนึ่งมีอาจารย์ท่านไหนแบบเก่งมากๆคนยอมรับสุดๆผมก็ดีนะเพราะผมจะได้ไปหาต้นทุนถูกๆมาขายคนเขาบ้าง ผมพูดในมุมพ่อค้าเลยผมไม่ได้เสียเลยนะผมเลยไม่กลัวเลยว่าศาสตร์ใครก็ได้มาเหอะแต่ผมก็ยังขอมีจรรยาบรรณตรงที่ว่าถ้าไม่มีการศึกษาจริงถ้ายังไม่ได้รับการยอมรับหรือยังไม่ได้มีราคาจริงในท้องตลาดผมแค่ไม่เอามาขายแต่แค่ต้องถามว่าคนในวงการแบบเรากันเนี้ย พ่อค้าหมอดูกันเนี่ยใครบ้างที่จะซื่อสัตย์เต็มๆมันมีน้อยไง
ลองยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมว่ามีหมอดูคนไหนขายเบอร์เกินราคาหรือว่ามั่วเลขขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่
ผมเจอหมอดูพฤติกรรมชั้นเลวแล้วดังมากๆในประเทศไทยมีคนมาหาพี่ชายผมแล้วพูดว่าอาจารย์ฆ่าหมอดูคนนี้ได้ไหมแต่รู้นะว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์นิติกิจด้วยซึ่งดังมากนะครับปรากฏว่าผมจำไม่ได้ว่าตัวเลขเท่าไหร่แต่เป็นเพื่อนของผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเพื่อนเขานั่งรถไฟชั้น3มาจากต่างจังหวัดเพื่อมาดูเบอร์เขาถามว่าคุณมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ เฮ้ยกูบอกถามได้เหรอหรือถามว่าเงินทั้งหมดคุณมีเท่าไหร่ไอ้นั่นก็สนซื่อตอบไปเลยแบบสมมติมี 30,000 คือมีน้อยไม่ได้เยอะเขาบอกอยากเฮงอยากรวยไหมไปเอาเงินมา 30,000 เฮ้ยมึงเอาเขาหมดตัวแล้วคนคนเนี้ยไปศึกษาประวัตินะ พูดสวยหรูในโซเชียลไอ้เลวมีประวัติมิจฉาชีพโกงคน คนในประเทศไทยผมกล้าพูดว่าไม่ต่ำกว่าหลายล้านคนรู้จักเขากูจะไปยืนฉะหน้าด่าเขาได้ไหมอ่ะมันก็ไม่ได้คนจะมีความรู้ไหมล่ะว่าไอเนี่ยมันห้ามคบผมพูดอาจจะดูแรงนะครับแต่ผมไม่ขอพาดพิงถึงใครแต่บอกว่ามันมีพฤติกรรมคนชั้นเลวแบบนี้อยู่ผมถึงออกมาพูดเปล่าๆว่าทำไม อย่าไปเชื่อหมอดูทำไมคุณต้องศึกษาแม้แต่ผมเองคุณยังเถียงได้เลยผมอยู่วงการนี้มาเกือบ20 ปีอะ ผมเป็นเบื้องหลังของหมอดูจำนวนมหาศาลนะ คุณรู้ไหมว่า decoder อย่างผมเนี่ยผมคือยอดขายอันดับหนึ่งของทรูประเทศไทยแบบสาขา stand alone ไม่มีใครทำยอดได้เท่าผมแต่คุณรู้ไหมล่ะไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นเบื้องหลัง แต่ประเด็นคือขายก็ขออย่างเดียวครับ ไม่ว่าคุณจะเคยทำดีหรือไม่ดีคุณอาจจะทำดีแล้ววันนี้ก็ได้ผมไม่รู้นะ กลับมาทำดีเถอะแค่นั้นเองเพราะไม่มีใครอยากยุ่งกับคุณหรอก แต่ขออย่างเดียวอย่าหลอกประชาชนต่อไป
ขอวกกลับไปอีกทีบางทีเราเห็นว่าพระมาดูดวงด้วยซ้ำอ่ะ
โอ้โห
พี่เชื่อพี่มองว่าการที่พระมาดูดวงอ่ะ มันเหมาะสมไหม
ถ้าพูดถึงธรรมวินัยเลยอ่ะมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วถ้าคุณจะเป็นหมอดูจะเป็นพระ ช่วยสึกออกมาดีกว่าไหมผมไม่ได้ห้ามอย่าไปทำให้ศาสนามัวหมองแต่อีกนัยยะหนึ่งอย่างผมเคยได้ยินอันนี้จำไม่ได้ว่าเป็นของหลวงพ่อคูณหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็นับถือเกจิอาจารย์ ผมก็รู้สึกว่าอย่างนั้นก็มีเหตุผลท่านก็พูดว่าก็ถ้ากูไม่มีของปลุกเสกถ้ากูไม่มีของดีๆเหล่านี้แล้วไอ้พวกนั้นมันจะเข้าวัดไหม
เหมือนถ้าเกิดพระไม่ปลุกเสกเครื่องรางของขลังคนก็ไม่เข้าวัด
และเขาจะอะไรมาเข้าวัดเหมือนกับว่าเป็นกุศโลบายให้คนเข้าวัดเข้ามาเสร็จแล้วท่านก็สอนให้มันเป็นคนดี
อ่า
เหมือนแบบกุศโลบายอยู่ในลายสักที่เขาบอกถ้าคุณไปศึกษาจริงๆในลายสักคือพระพุทธเจ้ามันเป็นคำเรื่องดีๆทั้งนั้นแหละ
อ่าค่ะ
แต่ประเด็นคือคนใช้ยังไงล่ะมันมีความเซนซิทีฟแบบเกี่ยวเนื่องกับคนดีกับพระอยู่อ่ะ มันก็เลยเป็นจุดที่ต้องยอมรับจริงๆว่าทุกวันนี้พระก็มิจฉาชีพแฝงเยอะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นอะไรที่มันแยกยากถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะต้องจัดระเบียบสุดท้ายก็แล้วแต่เพราะธรรมชาติและประเทศไทยเราเป็นแบบนี้มานานแล้วสุดท้ายคือผมอยากให้พวกคุณศึกษาและระวังตัวด้วยตัวคุณเอง
อ่ะอย่างพระบางคนบอกว่าเออต้องมาลดน้ำมนต์นะคุณมีเคราะห์ใหญ่ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้หรือแม้กระทั่งหมอดูบางคนที่ชอบมาพูดว่าเฮ้ยเนี่ยคุณกำลังโดนของคุณต้องแก้ด้วยวิธีที่ต้องใช้เงินเยอะๆอ่ะ
อ๋อโอเค
แบบนั้นอ่ะมันเรียกว่าใช้ได้เหรอพี่
คือเราไม่รู้ศาสตร์วิชาเราไม่รู้ว่าใครเก่งแค่ไหนยังไงอ่ะมันวิจารณ์ตรงนี้ยากแต่พฤติกรรมที่แบบการทำบุญมันต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้อ่ะครูบาอาจารย์ด้านโหราศาสตร์ผมก็ไม่เคยได้ยินว่ามีใครสอนนะแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเจอคือหมอดูชั้นเลวนะครับมักจะทำซึ่งอันนี้ครูบาอาจารย์ผมก็ไม่เคยได้ยินครูบาอาจารย์คนไหนสอนคือขู่คนถ้าไม่มาทำเรื่องนี้ถ้าไม่มาแก้อย่างนี้กับเขานะเดี๋ยวตายใน3วัน7วันเดี๋ยวจะซวยเดี๋ยวจะชิบหายเดี๋ยวจะจนนู่นนี่นะผมเจอหมอดูเก่งๆส่วนใหญ่เขาจะไม่พูดด้วยซ้ำแต่สุดท้ายคนที่เก่งเรื่องโหราศาสตร์มากจริงๆเวลาผมถามถึงครูบาอาจารย์ผมก็ไม่รู้ผมต้องไปถามเขาอะเนาะ เขาก็ให้ข้อคิดที่ดีแล้วมันจริงเขาบอกว่าเมื่อวันหนึ่งคุณเข้าใจหลักโหราศาสตร์คุณจะรู้ว่าโหราศาสตร์คือการอ่านกรรมของคนและถ้าถึงวันหนึ่งที่เขาจะต้องเจอเราก็ขวางไม่ได้เราได้แค่เตือนอ้อมๆ
อ๋อมันไม่สามารถบอกว่า แก้แบบนี้สิแล้วคุณจะรอดอย่างนั้นทำไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่ได้เสมอไปนี่ผมว่าวิชาดูมันยังพิสูจน์ได้แต่วิชาแก้นี่ใครมีไหนพิสูจน์ได้บ้างครับ
คนจะเชื่อหมอดูสักคนหนึ่งเนี่ยควรใช้สติวิจารณญาณยังไงบ้างครับ
ถ้าจะเชื่อหมอดูสักหนึ่งคนนะครับดูพฤติกรรมหมอดูท่านนี้ไม่ได้ซีซัวขอแต่เงินไม่ได้มีพฤติกรรมข่มขู่หรือหมอดูคนนี้พูดอะไรมีเหตุผลมีหลักการคือผมเคยเจอตลกถึงขนาดบอกว่าเอาน้ำสามขันไปราดหลังบ้านแล้วคุณจะเฮงมีนะเว้ยไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องเชื่อด้วยมีวิจารณญาณเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่ามัน make sense ไหมผมเชื่อว่าหลักๆก็คือควรจะศึกษาแล้วก็ระวังตัวด้วยตัวคุณเองที่เหลือที่ผมบอกก็ต้องลองพิสูจน์ดูลองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า